ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะ ปัญหาที่ตามมาในนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของกลิ่นอับกลิ่นอับกลิ่นชื้นนะคะ แล้วก็น้องสาวของเรานะคะ ก็ประสบปัญหาไปด้วยนะคะ ก็คือมีกลิ่นปลาเค็ม แล้วก็กลิ่นแบบไม่พึงประสงค์ตกขาวขาดความมั่นใจมากๆ ใครทักนี่เสียเซลล์เลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะหนิงก็เลยจะมาแนะนำน้ำยาอนามัยล้างทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหนิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมาคุยเรื่องน้องสาวนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนาะก็เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะ แล้วก็ปัญหาที่ตามมาก็คือในเรื่องของความอับชื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้หญิงเรานะคะ นอกจากจะดูดูแลในเรื่องของความสะอาด ดูแลในเรื่องของเส้นผมใบหน้าแล้วก็ผิวพรรณของเรานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของน้องสาวนั่นเองค่ะ ทุกคนปัญหาหลักๆเลยนะคะ ในเรื่องของผู้หญิงนะคะ ก็คือเรื่องของการตกขาวนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งปัญหาที่ทำให้เรานะคะตกขาวนะคะหนึ่งก็คือการทานพวกน้ำตาล หรือว่าพวกอาหารหมักอาหารดองนะคะ พวกส้มตำปูปลาร้าพวกปลาร้าพวก หน่อไม้ดอง พวกผลไม้ดองอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นปัญหาหลักนะคะที่ทำให้น้องสาวของเรานี่นะคะ ตกขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหนิงไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทานพวกอาหารหมักอาหารดองนะคะ ทานได้นะคะ แต่จะต้องลดปริมาณการทานลดลงนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการดูแลน้องสาวของเรานะคะ ก็คือหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของความสะอาดนะคะ ซึ่งเราจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลน้องสาวหรือว่าจุดซ่อนเร้นของเรานี้นะคะ เป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าน้องสาวของเรานี่นะคะอ่อนโยนแล้วก็เซนซิทีฟมากๆนะคะทุกคนสองนะคะก็คือในเรื่องของการเลือกเสื้อผ้าสวมใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงในหรือว่ากางเกงหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็ควรที่จะเลือกเสื้อผ้าอะไรที่แบบว่าเบาสบายบางสบาย ไม่รัดแน่นจนเกินไป หรือว่าไม่เฟี้ยจนเกินไปนะคะ ทุกคนแล้วก็สามนะคะก็คือในเรื่องของการดูแลทำความสะอาดเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงที่เรานะคะเป็นรอบเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาที่ผู้หญิงเรานะคะเป็นรอบเดือนนะคะ เราจะต้องเอ่อหมั่นดูแลในเรื่องของความสะอาดในช่วงนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเรานะคะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นี่นะคะ แบบเอ่อออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรานี่นะคะเสียเซลล์หรือว่าขาดความมั่นใจมากๆ ข้อสี่นะคะก็คือเราจะต้องสังเกตน้องสาวของเราหรือว่าจุดซ่อนเร้นของเรานะคะ ว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่า มีการตกขาวมีอาการคันหรือเปล่านะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ เราจะต้องเอ่อดูแลเป็นพิเศษนะคะ ทุกคนหรือว่าพบแพทย์หรือว่าไปหาเภสัชกรนะคะ ว่าทำไมเราถึงตกขาว ซึ่งปัญหาตกขาวนะคะ ก็จะมีการทานพวกของหมักของดอง พวกอาหารทะเล พวกน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหนิงก็ตามมารีวิวน้ำยาอนามัยตัวหนึ่งนะคะ ที่หนิงลองใช้นะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันอ่อนโยน แล้วก็เวลาที่เราทำความสะอาดนี่นะคะ แบบเออไม่แห้งตึงแบบอ่อนโยนมากๆ แล้วก็ฟองของเขาเนี่ยนะคะ นุ่มมากๆนะคะ นั่นก็คือเป็นแบรนด์ของมิสทีนนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะหนิงเชื่อว่าหลายๆ คนคงคุ้นกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็เป็นตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะน่าจะเป็นน้องใหม่นะคะ มาใหม่นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของ Mistine Lady Care Natural Balance Hygienic Cleanser นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะ ก็คือด้านหน้าของเขานี้นะคะ ก็เขียนไว้เลยนะคะว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ soap นะคะก็คือปราศจากส่วนผสมของสบู่นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยนะคะ สะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งหนิงนะคะ ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ วันนี้หนิงก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ ทุกคนตอนแรกนะคะหนิงก็คิดว่าเฮ้ยจะซื้อเป็นขวดปั๊มขวดใหญ่เลยดีไหมน่าเพราะว่าเห็นเพื่อนๆนะคะเขารีวิวมาเนี่ยมันน่าใช้มากๆนะคะหนิงก็เองก็แบบกลัวซื้อมาแล้วแบบไม่ถูกจริตนะคะหนิงก็เลยไปซื้อมาเป็นขวดเล็กก่อนนะคะ ทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะสารสกัดของเขาเนี่ยอ่อนโยนมากๆนะคะ ก็คือสารสกัดมาจากออร์แกนิกนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากดอกกุหลาบขาวนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้องสาวของเราเนี่ยนะคะอ่อนโยนไม่แห้งตึง แล้วก็รู้สึกสดชื่นนั่นเองค่ะ Mistine Lady Care นะคะ ตัวนี้นะคะผ่านการทดสอบการระคายเคืองนะคะ โดยสูตินรีแพทย์นะคะ ก็คือรับรองได้เลยนะคะ ว่าใช้ไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกระคายเคืองแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนนอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมของแลคโตพรีไบโอติกส์นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้น้องสาวของเราเนี่ยนะคะ มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นตกขาวแล้วก็กลิ่นอับกลิ่นชื้นอะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้นะคะช่วยได้นะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากลองใช้น้ำยาอนามัยของ Mistine Lady Care ขวดสีฟ้าแบบนี้นะคะ ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่ามินิมาร์ทหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะหนิงซื้อมาใช้เองนะคะ ทุกคนหนิงซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ขนาด แปดสิบมิลลิลิตร ราคา สามสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้หนิงด้วยนะคะหนิงมี Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ชื่อว่า Ning Nong Channel นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เอ่อ follow ให้หนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนิงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ